เปิดคฤหาสน์ธัญญ่าธัญญาเรศดูแลกิจการพันล้านแทนสามี ธัญญาเรศเองตระกูล สกุลเดิมรามนรงค์ ชื่อเล่นธัญญา เป็นนักแสดงหญิงชาวไทย ลูกครึ่งไทยอเมริกันมีชื่อเสียงอย่างมาก จากบทบาทพึ่ง ละครเรื่องสามีตีตรา และนพนภา จากละครเรื่องแรงเงา เธอมีญาติที่เป็นนักแสดงด้วย คืออริตารามนรงค์ และแดนอรุณรามนรงค์โดยก่อนที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงนั้นธัญญามีงานเดินแบบอยู่แล้ว และเริ่มเข้าสู่วงการโทรทัศน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และมักจะได้รับบทนางเอกวัยรุ่นที่น่ารักเรียบร้อยสดใส และอย่างที่ทราบว่าทางด้านธัญญาและสัณชัยเองตระกูล ตอนนี้มีลูกสาวหนึ่งคนคือน้องลียากำลังโตขึ้นเป็นสาวและหลังจากที่สามีเป๊กสัณชัยได้เข้าสู่ร่มกาสาวพักบวชเป็นพระอีกครั้ง จึงทำให้หลายคนสงสัยว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้เจ้าตัวนั้นบวชอีกรอบ ล่าสุดทางด้านฉายาเมียหลวงยืนหนึ่งอย่างธัญญาธัญเรศเองตระกูล ก็ตอบเรื่องที่หลายคนอยากรู้ เมื่อถามถึงพระเป๊กว่าบวชครั้งนี้อีกครั้งจะบวชประมาณไหน เธอจึงบอกว่าประมาณสามเดือน เหตุผลที่ต้องบวช เพราะเมื่อปีที่แล้วตั้งใจว่าจะบวชสักพัก บวกกับปีนี้ดวงไม่ค่อยดีด้วย เหมือนมีคนมาทัก เลยตัดสินใจบวช